งหนึ่งของทีมเราที่แพ้ธาตุสายฟ้าเนี่ยจะเอาชนะธาตุสายฟ้าได้หรือเปล่านะนี่มีเนี่ยมีธาตุบินใช่ไหมแพ้สายฟ้า ไอ้นี่น้ำบินเนี่ยแพ้สายฟ้า4เท่า ไอ้นี่ก็มีบินนะแพ้สายฟ้าสรุปแล้วคือ ระหว่างนกตัวนี้นะทารอนเฟรม กับ ชาลิซาร์ดนี่ก็คือลิซาดอนของเราเนี่ย จะต้องมีตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไปนะไม่จัดทีมอย่างนี้ไม่ไหวนะไร้สมดุลมาก ไหนว่าเดนริวมันบอกว่ามันอยู่บนหลังคาน่ะหาไม่เจอ ทางนี้หรือเปล่าทางนี้ใช่ไหม ทางนี้หรือเปล่าได้ข่าว ไม่ใช่เดี๋ยว ทำไมยิ่งเดินมันยิ่งไกลวะ โอ้อะไรแดงๆอ่ะพี่เข้มเห็นนะเมื่อกี้เนี่ย ไหนอะเดนริวอะ นี่มันอยู่ตรงนี้ แล้วพี่เข้มอยู่ไหนอะ เอออยู่นี่ ไม่ใช่ พี่เข้มมาอยู่ไหน เอาอยู่นี่เหรอ ไม่ใช่ พี่เข้มต้องกระโดดไปอีกตึกหนึ่ง เดี๋ยว เออนี่ตึกนี้ตึกนี้ อุ๊ยอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้เช้าแล้ว <laughs> เราเดินตามหาโปเกมอนจนเช้า หลงทางจนเช้าเลยเหรอเนี่ย อะ ไหนแล้วเดนริวอ่ะอ๋อต้องปีนขึ้นไปอีกตรงเนี้ย ใช่หรือเปล่าทำไมแมปมันไม่ได้ชี้มาทางนี้ล่ะ ฮะ เฮ้ยอะไร เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ย บ้าเปล่าอยู่ดีมาโจมตีกันเนี่ย ไหนอะเดนริวอะ โอ้ยพี่เข้มอยู่คนละตึกกับมัน นี่ โอ้ อุ้ยแต่ไหนๆขึ้นมาแล้วพี่เข้มจับอัลฟาดีกว่า อุ้ย ทำไมมันตีช้าอย่างนี้ล่ะ อุ้ยมันเห็นพี่เข้มแล้ว ลงมาสิลงมาสู้กันเห็นพี่เข้มแล้วก็ลงมาสู้กัน มันจะตีพี่เข้มอยู่ข้างบนนั้นอย่างเดียวไม่ได้นะ มันไม่ลงมา ลงมาแล้ว อืม อ้าว ไหนๆเราก็มาผิดตึกแล้วกลับ ทำไมพี่เข้มเซ่อซ่าอย่างนี้เนี่ยเดินทางก็หลง ขึ้นบันไดอีกตึกหนึ่งดันไปขึ้นอีกตึกหนึ่งจะบ้าตาย เดี๋ยวนะ ไป นี่ไงทางขึ้นใช่ไหม นี่แปลกมากเลย แปลกอะไรอะ ลิฟต์เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีพลัง แต่ว่า ฉันก็ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้ ฮะ ฮะอะไร ทำไมอะไรยังไง อุ๊ย ทำอะไรเธอ ดูเหมือนว่าพวกเราจะดูแอบมอง เธอสังเกตเห็นฉันด้วยเหรอเนี่ย เห็นสิ ทำไมจะไม่เห็นและเด่นขนาดนี้ <laughs> ดูแต่งตัวนะไม่เหมือนชาวบ้านเขา มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันแซวกัน ปัญหาของเธอนะจะจบลงถ้าเกิดว่าเธอนะสู้ชนะฉันนะ มันไม่ใช่เวลา มันไม่ใช่เวลา นางนี่ทำลิปปลอมมาหลอกเราเหรอเนี่ย นางทัวดี โอเคมา ไปเลยเมกาเนียม โอ้ยมันใช้ Heal Block อ่ะ โอ้ยมันใช้ Heal Block นี้ heal ไม่ได้ดิ นี่เป็นธาตุพืชเหมือนกันนะได้ข่าว ใช่ไหม โอ้ยมันมีแกงก้า แกงก้ามาใหม่เหรอ เหมือนเมื่อกี้จะโหดกว่านี้หรือเปล่า รอบก่อนหน้านี้จะโหดกว่านี้ไหม มาแล้วโคมไฟ ไปเลยแปลงร่างเมกานะมันไม่ใช่เวลา มาขัดขวางพี่เข้มตอนนี้ได้ไง เดี๋ยวก่อนนี่ฉันจำได้เธอน่ะอยู่ในคานาเรีย quiz contest ด้วยนี่ เงียบไปเลย เธอน่ะชนะเพราะว่าเธอน่ะ เธอชนะ ฉันจะทำตามสัญญา โฮโลเวเตอร์อันนี้ มันมีคำสาป อะคำสาปเหรอ ฉันโกหกนะมันไม่มีคำสาปอะไรหรอก อ้าว ไปให้พ้นเลยนี่ อ่ะ มันมีโปเกมอนผีมาบังอยู่ เห็นไหม มันบังอยู่ เออขอบใจนะ แชนดาลูแล้วก็ฉันน่ะปกป้องเมืองนี้ นะ นี่มันบอก มันปกป้องเมืองนี้ โอเคไปเลย Powerpuff Girl ฉันจะชนะในการตอบคำถามครั้งต่อไป ความรักของฉันนะมอบให้คานารีมากกว่าเธอ เธอจะได้เห็น ฉันขอโทษด้วยนะที่ท้าสู้กับนายที่นี่ ฉันจะฮีลโปเกมอนให้นาย ขอบใจมากที่ฮีลให้ ได้เวลาขึ้นไปแล้ว อันที่จริงนางตอบคำถามผิดนะ อ่ะสักหน่อยอ่ะ มาขึ้นมา ไหนแล้วโปเกมอนอะอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนั้นเหรอ เอ้าแล้วจะไปยังไงอะ มันจะต้องมีทางมีบันไดขึ้นหรือเปล่า อ๋อตรงนี้เหรอ เราต้องไปอ้อมทางนู้นมาน่ะสิใช่ไหม อ้อมได้หรือเปล่าตึกเนี้ย เออ อืม ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่พี่เข้มว่าได้ นี่ไงทางเดินไปทางนู้นน่ะ เฮ้ย นี่เป็นไง นี่ไงบันไดอยู่แถวนี้ เจอตัวแล้วนั่งทัวร์ดี อยู่ตรงนี้นี่เองเดนริว พร้อมที่จัดการกับเมกาเอลูชั่น มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยกีก้าเดนเดนไปเรื่อยๆ มันมาแล้ว เฮ้ยมันทิ้งพื้นสายฟ้าไว้ด้วยอ่ะดูดิ โอ้เราวิ่งเข้าไปโดนพลังมันทำไมเนี่ย โอ้ยนี่มันมึนแล้วมันมึนแล้ว โอ้ยหนีเร็ว ผมมีสายฟ้าวิ่งตามพื้นด้วยอ่ะ ทำไมมันตีแต่พี่เข้มวะ ไปนู่นโปเกมอนต้องสู้กันเอง เอาอีกแล้ว หาเรื่องแต่กับพี่เข้มเนี่ย โอ้ยโอ้ย นี่อย่ามาซนกับพี่เข้ม โอ้ยมันโดดมาแล้ว โอ้ดูในไฟมันไฟฟ้ามันวิ่งเป็นลูกหนูเลย เฮ้ยโอ้โห ไปเลยตีมันเลยเมกาเนียม ตีแบบตีโดนเราบ่อยมากอ่ะ โหอันตรายมาก แต่พี่เข้มว่าไอ้ตัวมือยากกว่า part สอง part ก่อนอ่ะเออยากกว่า มันวิ่งน่ารักนะ แต่ว่า มัน aggressive กับพี่เข้มไปหน่อย เวลาแปลงร่างเมกาอีกครั้งหนึ่ง นี่เรียบร้อย เอามาเลยหินเมกาเอามาเลย เราได้รับการรักษาแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ จึงน่าประทับใจ ทีมเวิร์ก MZ นั่นไงเอมม่ามา แล้วนางขึ้นมาทำไม ดูเหมือนว่านักสืบจะมีงานทำเยอะแยะแล้วเนี่ย เคียบเห็นนางแอบหลับอยู่ โอเค ได้เวลากลับไปที่โฮเทล MZ แล้ว เข้าไปเลย กว่าจะชนะได้ ว่าไงเพื่อนๆพวกเรารอดตายมาแล้วอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จัดการพวกโปเกมอนยักษ์พวกนั้นได้ด้วย ว่าแต่เห็นเทานี่ไหมเนี่ยเพื่อนเราก็ถาม ไม่เห็นเลย จริงเหรอไม่เลยเหรอ นางเอาเวลาที่ไหนไปช่วยคนอื่นเนี่ยแต่ว่าไม่มาช่วยเพื่อนเนี่ยนะ เพื่อนที่กำลัง ช่วยเธอที่กำลัง ทำเรื่องยุ่งเหยิงเอาไว้เนี่ย อ๋อคอเบียวโทรมา หวัดดีหวัดดีฉันคิดออกแล้ว ว่านายน่ะจะต้องกลับไปที่โรงแรมใช่ไหม คอเบลนี่คือเป็นแก๊งเขาเรียกว่าอะไร เป็นแก๊งยากุซ่านะที่เพื่อนเราไปทำเรื่องไว้นะไปยืมตังค์ไว้ ตอนนี้คอเบลก็คือบอกว่าให้เราไปทำงานให้เขาเพื่อที่จะ แลกเงินนะ สงสัยเราต้องไปทำงานกับแก๊งยากุซ่าจริงๆแล้ว ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวที่สุดเลย ตรงนี้ใช่ไหมทางไป อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง อยู่ในซอยในซอกในหลืบอะไรพวกนี้ อยู่ไหนเนี่ยตอกนี้หรือเปล่า เออใช่ตอกนี้แหละ อ๋อนั่นมันลูกน้องของคอเบลไม่ใช่หรอ งั้นเอางี้พี่เข้ม save ก่อนนะ โอเคอยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อเหมือนกันแต่ว่าติดตาม part หน้านะเพื่อนๆนะ ขอไปพักก่อนเมื่อกี้นี้สู้จนเปิดวะปวดมือเลยทีเดียว